และอย่างที่พี่อาร์มเกริ่นไปนะคะ อีกหนึ่งท่านที่ออกมาแสดงความเห็นเดือดเรื่องของท่าทีของรัฐบาล โดยเฉพาะการแถลงของนายกเรื่องของ MOU สี่สิบสี่ ก็คืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตนะคะ
อืม
ถึงขั้นใช้คำว่าไม่โง่ก็บ้านะ เพราะว่าบอกว่านายกเนี่ยมีความเข้าใจผิดในเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศอีกหลายเรื่อง
หือ อื้อฮือ
โดยเฉพาะเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ที่มันต่างกับสนธิสัญญา
ครับ
แล้วก็ถามกลับไปว่าเอ๊ะแบบนี้เรียนจบรัฐศาสตร์ที่จุฬามาจริงหรือไม่
ถามท่านนายกอะเหรอ?
เออใครเป็นคนสอนวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้
โอ้โฮ
หรือจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจเรียนค่ะ เรื่องนี้อาจารย์สมชัยโพสต์เอาไว้นะคะ
อืม
บอกว่าฟังเรื่องการแถลงเรื่องของเกาะกูดแล้วก็ MOU สี่สิบสี่ ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายก แล้วรู้สึกยังไม่โอเค อาจารย์สมชัยบอกว่าเกาะกูดนะเป็นของไทยแน่นอน
อืม
ตามสนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เมื่อไปเอ่อเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ไทยยอมแลกพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล เพื่อเอาจันทบุรีและตราดคืนมา โดยแบ่งพื้นที่ว่าเกาะกูดอยู่ในเขตแดนไทย ส่วนเกาะกง หรือเมืองประจันคีรีเขต เป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลตะวันออก คู่กับประจวบคีรีขันธ์ทางทิศตะวันตก เป็นของฝรั่งเศส คือณสนธิสัญญาขณะนั้น
อืม
ส่วน เอ็ม โอ ยู อาจารย์บอกอันนี้อีกประเด็นนะเป็นบันทึกความเข้าใจต่อกัน
ครับ
ไม่ใช่สนธิสัญญา
อืม
ที่มีผลบังคับ ซึ่งมีข้อผูกพันตามกฎหมาย
ครับ
สนธิสัญญานั้นหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิด อีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีในศาลระหว่างประเทศได้
อืม
แต่ เอ็ม โอ ยู เป็นแค่บันทึกความเข้าใจ
ครับ
นำไปฟ้องร้องใดๆไม่ได้ และหากจะอยากเลิกก็ยกเลิกได้ ยกเลิกฝ่ายเดียวได้
นี่ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะ
เออ
ถ้าอยากยกเลิก ยกเลิกฝ่ายเดียวได้
อืม
อืม
เหมือน เอ็ม โอ ยู เพื่อไทยกับก้าวไกลไหมตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นที่จับมือกันจะจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม?
<laughs> ที่ ที่สุดท้ายก็ยกเลิกได้
อื
เพราะว่าเป็นบันทึกความเข้าใจบันทึก
ม เออ
การตกลงกันระหว่างสองฝ่าย
ครับ
คือถ้าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็ใช้วิธีการผ่านคอรอมอและผ่านสภา จากนั้นก็ไปแจ้งฝ่ายตรงข้ามว่าขอยกเลิกบันทึกความเข้าใจฉบับนี้เท่านั้นเอง
อืม
รัฐบาลจะเดินหน้าเจรจาต่อตาม เอ็ม โอ ยู อันนี้อาจารย์สมชัยบอกว่าก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่คุณเธอ อันนี้ใช้คำว่าคุณเธอนะ
หมายถึงท่านนายกใช่ไหมเนี่ย?
น่าจะหมายถึงท่านนายก
อืม
ไม่พูดให้ชัดสักคำว่าการเดินหน้าเจรจาจะต้องเจรจาเรื่องเขตแดนให้ชัดเจนควบคู่ไปกับการเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ ไม่ใช่แบบอีตาอ้วน
อือ
อันนี้น่าจะหมายถึงบิ๊กอ้วนหรือเปล่า
อืม
คนอื่นเรียกบิ๊กอ้วนนะ แต่อาจารย์สมชัยเรียกอีตาอ้วน
อืม
คุณภูมิธรรมนะคะ
อืม
รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่บอกว่าขอเจรจาเรื่องผลประโยชน์ก่อน เขตแดนเนี่ยคุยไปก็ไม่จบ เสียเวลาคุย
อา
ราวกับหากช้า เดี๋ยวของที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ยมันจะเน่าเสียไป
หมายถึงปิโตรเลียมอะนะ
อืม แล้วก็บอกว่าวันหนึ่งเพื่อนบ้านคุณ ขีดเส้นมาผ่ากลางบ้านคุณ แล้วบอกว่าเป็นแค่เส้นสมมุติ อย่าไปใส่ใจ
อืม
เรามาขุดหาสมบัติใต้ผืนดินตรงนั้นดีกว่า ขุดได้แล้วหารสองแบ่งกันคนละครึ่ง หากคุณยอมไม่โง่ก็บ้าครับ
อื้อฮือ
นี่ โอ้เดือดเหมือนกันนะ
อาจารย์สมชัยฟาดแรงเลยนะจากโพสต์นี้
เออแต่ว่าประเด็น เรื่อง เอ็ม โอ ยู อันนี้ก็กลายเป็นแผลอีกหนึ่งแผลของนายกที่หลายคนที่เขามีความรู้หรือว่านักวิชาการก็ออกมาติงเหมือนกันว่าน่าจะต้องพูดให้ชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ
อืม ครับ